ก็สุดยอดเลยอ่ะก็สุดยอดเลยอ่ะ คุณแม่ทำเองเนี่ย
เออโอเคโอเคเที่ยวหน้าให้กินอีก
อืม ทำถูกไว้เพื่อหลานสร้างผลงานด้วยตัวเองนะ
แล้วกร
ก็เราก็อยู่แบบ
กรเมื่อกี้อะพ่อกรกรเมื่อกี้
ฮะ
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
ไม่
น้องถึงเอาตัวนี้ก่อน
<laughs> นึกว่าจบแล้ว
ให้แก sample ก่อน
เกิดเต้นก่อนเราก็ทำหมายความว่าชีวิตที่เราเกิดมานี่ชีวิตของพ่อนี่ไม่ได้เป็นคนรวยนะไม่ได้เป็นคนรวยนะ
เขาบอกให้บอกให้ให้แค่เว้าสภาพจิตซ
เออื้กับสุภาพจิตกับตัว
อ เอาหนึ่งสักวันวัน
ตัดเอาออก
มันยังไม่ถึงไง
อันนั้นมันยาว
ว่าเออกับ
เอาหนึ่งสักวันวัน
ตัดเอาออก
มันยังไม่ถึงไง
อันนั้นมันยาว
ว่าเออกับทำดีไว้เพื่อตัวไม่หลานทำดีไว้เพื่อตัวไม่หลานทำไม
สามวันก็ไม่จบ สามวันก็ไม่จบ เอ็ดเอ็ด
เริ่มเหรอเริ่มเหรอ
มีข้าวหลามมามาขายแถวนี้ด้วยนะ เอฟ ซี เอามาซิมจากอ่านเบิ้งทอนละยี่สิบโอ้นี่ยี่สิบบาทบอโอ้นี่นี่โอเคเดี๋ยวให้ช่างเขาทานนะฮะอ่าขนมอ่าพี่เบียร์
ขอบคุณครับ
ทานหลังกินข้าวเสร็จ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามเป็นไงเนี่ยจะกลับจะได้กลับบ้านแล้วพี่เบียร์ดีใจไหม
ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ <laughs> วันที่วันที่เท่าไหร่กลับบ้าน
ที่คุยว่าวันที่แปดครับ
อ๋อวันที่แปดกลับบ้านแล้วก็ไปทำอะไรกลับไปทำอะไร
โอ้ใส่ปุ๋ยครับ
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยข้าวปุ๋ยมัน
อืมแล้วก็กลับมาพร้อมเพื่อนเนาะ
ครับ
ยาวเลยทีนี้ใช่ไหม
ยาวเลยครับเพราะว่ามันเสร็จแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วข้าวนาเสร็จแล้วกลับวันที่แปดประมาณวันที่สิบกว่าก็กลับมา
ครับ
ผมก็จะไปส่งนะ เอฟ ซี ส่งที่คิวรถแล้วก็ไปรับที่คิวรถนี่แหละนะฮะโอ้เป็นจะแสบแล้วนี่
แซ่บแล้วครับมันเปื่อยดีๆนะ
สุดยอดเมนูนี้น่ากินมากเลยเช้าๆแบบนี้ถ้าเห็นเยอะอย่างเงี้ยเหมือนเห็นตามตลาดเลยเออกลับบ้านกินข้าวเสร็จแล้วไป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 กลับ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 ไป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 มากลับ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 ช่างก็จะกลับประมาณวันที่แปดแล้วก็เอ่อวันที่สิบนิดๆก็จะกลับมานะฮะมามาลุยงานหลังนี้ต่อนะเพราะว่าของผมเนี่ยอีกประมาณ สองสาม วันก็น่าจะเสร็จแล้วแหละไม่เหลืออะไรแล้วงานก็เรียบร้อยหมดแล้วอ๋อเหลือกระเบื้องลืมไปโอเค
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้กินข้าวเด้อ
ทานข้าวกันนะครับ
โซกเล็กโซกเล็ก ลาบซกเล็ก และอาหารทั่วไป อาหารพื้นบ้าน
อืม
อัน
ซกเล็กนี่คือ
ส่วนหนึ่งก็ไปให้ช่างนะ
เอาไปให้ช่าง
วันนี้เอาไปให้ช่าง
อ๋อสั่งสอบ
ครึ่งหนึ่ง
เป็น
ช่างชอบ
ช่างเขาชอบ
พ่อบอกช่างชอบ
แบบปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมแม่
ปรุงเสร็จแล้วนี่
แม่เป็นคน
แดงๆเลย
นี่แม่ทำแม่ทำเองเนี่ยเห็นปรุงเอง
ช่าง
นี่ไงช่างมาแล้วปากแดงๆนะ
อร่อย ถามถามดูดิ
ปากแดง
ปากแดงๆมาแล้ว
ให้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 ถามดูดิว่าอร่อยไหมฝีมือแม่น่ะ อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยมากเนาะ
แม่ครับ
ถ้าไม่ยอมไม่ได้กินนะเที่ยวหน้า
แต่เป็นอาหาร
จะเป็นอาหารท้องถิ่นเรานี่แหละ
แบบว่า ท้องถิ่นนะครับเพราะว่าแต่ไม่ได้กินบ่อยนะ
นานๆกินที
เอฟซี
นานๆกินที
นานๆกินที
นี่นี่อาหารเก่าเอามาอุ่นกินอีกเหลืออยู่ห่อหนึ่ง
ๆอืม
ส่วนมากก็จะเป็นพ่อกินนะผมกับเมย์ไม่ได้กิน
นี่ของแอม ท่านประธานกินคนเดียว
<laughs>
ฟังฟัง
นี่ก็
อันนี้แบบสุก
รองประธานกิน
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
<laughs> สุกแล้ว
อ๋ออันนี้คือยังดิบอยู่
อ่า
อ่า
แต่
อันนี้คือสุกอันนี้สุกแล้ว
นี่สุกแล้ว อ่า
นะฮะสุกแล้วน้องเมย์ใช่ไหม
คืออยากกินปลาท่องโกะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก็เลยไปหาที่ตลาด
อาหารท้องถิ่นนี่ นานๆกินทีทานให้ เอฟ ซี ดูตับนะคะตับ
อร่อย
ถ้าแบบ
อ่า
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าแบบถ้าแบบนี้ต้องให้พ่อชิมให้ดู
อืมเหรอพ่อชิม
<laughs>
เคยเคย
จะได้ครบ
อาหารอร่อยเยี่ยม
สองถ้าถ้าไม่ชมไม่ทำให้กินอีกนะ
มันก็สุดยอดเลยอ่ะก็สุดยอดเลยอ่ะคุณแม่ทำเองเนี่ย
<laughs>
เออโอเคโอเคเที่ยวหน้าให้กินอีก
อืม
อันนี้ขม
อันนี้ก็
เท่ากันไหมแม่
เอาก่อน
ขมเท่ากันนี่แต่แต่คั่วแล้วนี่สุกแล้ว
ขมเท่ากัน อ๋อแต่รสชาติเหมือนกัน
อืม
รสชาติเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ดีกว่า
อืมพ่อบอกอันนี้อันนี้ดีกว่า
กัดเยี่ยม
อ้าว
เอ้า ชูก้า มาทำอะไรตรงนี้ หืม มาเฝ้าอะไรตรงนี้ เดี๋ยวพ่อบอกว่าเอาเมนูเด็ดนะฮะมาให้ช่างนะฮะ <laughs> พี่ทุยได้อะไรทาน <coughs> โอ้
อาหารสิงโตครับ
อาหาร อาหารชิ้นโต
อาหารสิงโต
อ๋ออาหารสิงโต อืม พ่อ
คุณแม่ทำดีนะ จะทำให้ อร่อย
อืม
ทุกวันแกจะทำแบบอะไรรอย พักเสมอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะ คั้น คั้นสมนะ
อืม
คั้นสมเป็น
คั่นส้ม
ทีก็เหลือจะคั้นสม
ทำหมกส้มทานเอาแล้วพี่ทุยอันนี้อีกอย่างนี้
หมก เอ้า ต้มต้มหาง
ต้มต้มหาง ต้มหาง
พอเอามาเมื่อเช้านี่อันลุงลุงหวานแกมาให้นะ
โอ้ พ่อเอา เมนูสุดพิเศษมาให้นะ เอฟ ซี
เออ ให้สร้าง
ให้ช่างนะฮะเป็นต้มซุป
ต้มซุปหางวัว
หางวัว โอ้น่ากินนะเนี่ย อ่อนๆเลยเนี่ย
กินตอนบ่ายตอนค่ำ
อืมอาหารเที่ยง
ตอนเที่ยง
ซุปหางวัว เมนูสุดพิเศษวันนี้ ของพี่ทุยกับ เพื่อนๆนะฮะ นี่
หางกับหูแต่เหลือ
อ๋อมีมีหางกับหู
เหลือข้อ เนาะเหลือข้อกับ มือข้อดัง ไว้ ก็ใส่ไว้มูดประมาณห้าหกโลเนาะ ประมาณถุงหนึ่ง ไม่กี่บาทนะ สบายสบายถ้าอยากเมื่อไหร่สั่ง
คอ คอมาให้ผมว่า
เอาสั่งก็ได้กระดูกหมากระดูกอะไรแล้วแกมาให้หมด
มาส่งถึงที่ <laughs> อ่ะชูกาไปไปไหนละ
ก็ให้สั่ง ดีนะแกก็เป็นคนบ้านเราแกมาเอามาให้
อืม
เหมือนกับ อยากจะได้อะไรอยากจะได้อะไรแล้วแกมาให้ ของวัตถุ สวัสดีครับ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันนะวันนี้ก็ อาหารก็ อันนี้อาหาร ตั้งแต่โบราณ
แนะแนะนำไปแล้วค่ะ
โบราณเขาจะว่าหัวข้อที่ว่าบอกว่า
อืม
ทำดีไว้เพื่อลูก ทำถูกไว้เพื่อหลานสร้างผลงานด้วยตัวเอง นะ
แล้วกร
ก็เราก็อยู่แบบ
กรเมื่อกี้อะพ่อกรกรเมื่อกี้
ฮะ
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
ไม่
น้องถึงเอาตัวนี้ก่อน
<laughs> นึกว่าจบแล้ว
ให้แก sample ก่อน
เกิดเต้นก่อนเราก็ทำหมายความว่า ชีวิตที่ เราเกิดมานี่ ชีวิตของพ่อนี่ ไม่ได้เป็นคนรวยนะ ไม่ได้เป็นคนรวยนะ
ก็บ่ได้ให้เว้าให้ให้แค่เว้าสุภาษิตซ
เออื่กับสุภาษิตกับตัว
อๆเอานั่นสักก่อนบ่
ตัดเอาออก มาดิ
มันยังไม่ถึงไง
อันนั้นมันยาว
ว่า เออก็ทำดีไว้เพื่อตู่ไม่หลัง
สามวันก็ไม่จบ เอาคำก่อนเมื่อกี้นี่มันโดนใจ
อ๋อ
เฮ็ดเฮ็ด
เริ่มล่ะเริ่มล่ะ
เริ่มแล้ว
แปลว่าอย่างปลูกไม้ผลต้นห่างล้างคนเป้า ไกลตาเราคนใกล้เอาไปกินก็เหมือนเราปลูกต้นไม้ไว้ห่างๆตัวเอง นะ ก็คนที่รอบข้างเขาก็มาสอยมาเอาอะไรเนี่ยเราไม่ได้ดูแลให้ถึงที่สุด มันก็เป็นว่า เขาเอาไปกินเหมือนเราปลูกหน่อไม้ปลูกมะม่วงปลูกอะไรน่ะ
เออ
คนเราเนี่ย
ไกลตัว
มันใกล้ตัวเขาเห็นเขาก็เอาไปกินเราก็ไม่คิดอะไรหรอก
อืม
ไม่ได้คิดอะไรด้วยหรือไปเอากินก็กินไปหาไป
อืม
มันเกิดใหม่ เป็นมะม่วงริมทางถูกถางถาก มันใกล้ทางเขาก็เอามีดเอาอะไรมาถากมาถาง
แล้วต้องปลูกยังไงไหมพ่อ
ฮะ
ต้องปลูกยังไง
ความความหมาย
ต้องห่างจากรั้วประมาณห้าเมตร
ของของ
อืม
หรือสิบเมตร
ความหมายปลูกไก่ทางกับมีนั่นมีนี่แซ่อันนั้นนี่ธรรมดาความหมาย
แล้วเรา
แล้วอีกอะไรอีกต่อไป
สุภาษิตว่า อยู่ ให้ใส่ใจสร้าง จะล้างให้ใส่ใจหนี อยู่ให้ปลูกมอนหนีให้สอนหัว ก็มันก็ว่าถ้าเราจะอยู่เราก็สร้างผลงานที่ไว้ถ้าเราจะหนีก็ ก็ไปเลย
ความหมาย สิไปกับเฮ็ดให้คน
เออคนเฮ็ด
อยู่ที่ถึงความหมาย ถ้า สมมุติว่าเราอยู่บ้านนี้เราสิย้ายบ้านหรือ
เราต้องหักกับของบ้าน
ผิดอกผิดใจกันหรือว่าอิหยังแต่ว่าเราสิย้ายแต่ว่าเราก็ต้องทำความดี คือเก่าเสมอต้นเสมอปลายทำนองนะ
นั่นล่ะ
แบบว่าคือจั่งผัวเมียนี่ คันสิหนีก็ให้ฟ้าวหนีคันสิร้างก็ให้ อิหยังก็ว่านะ
เอาไปว่า ขั้นสิหนี ให้ป้านี่คือขั้นสิอยู่ให้สร้างขั้นสิห่างให้ใจหนี
เออ อืม
อืม ขั้นสิพายเฮือนลงผงมันยาก
อืม อ๋อ
ว่า
แล้วยังไงนะแม่มันเกี่ยวกับเช่าที่ยังไงนะ
บ่แบบว่าบ่ได้เกี่ยวกับเช่าที่ดอกอันนี้สุภาษิต
ไม่เกี่ยวกับเจ้าที่
อ๋อ
<laughs> สุภาษิตความหมายคือว่า
<laughs> ไม่เกี่ยว
จะปลูกต้นไม้สามสิบปี
อ๋อ
ก็ยังบ่ได้กินผลผลิตนะ
ไปมานอนเฝ้าอะไรตรงนี้ เฮ้
นั่นตอนเที่ยงก็มานอนเฝ้าเลย
วะ
ครับเลิกงานมาก็กลับมานำ
เลิกงานก็กลับมานะ